ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วนะ ซึ่งเป็นแนวทาง หนึ่งธันวาคม โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟัง เราไป ชมกันเลย เราไปชมกันเลย วันนี้ก็ มาแนวทางเต็ม ร้อยสิบหน่วยร้อยสิบหน่วยชูน อดีตก็ผ่านนะอดีตก็ผ่าน ในท่านใหม่นี้ครับเบ่งปันอีกแล้วนะ ก็เบ่งปัน สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองชูน เต็มสาม เต็มศูนย์ ชูนเต็มสาม และก็เต็มศูนย์นะเต็มสามเต็มศูนย์ ศูนย์สองตัวสองแต้ม ต่อไปครับผมใบนี้แต้มมารวม ร้อยสิบหน่วย ก็แบ่งปันแต้มสี่เต็มเจ็ดเต็มห้าเจ็ดสี่ห้า ก็แบ่งปันสามตัวสามแต้ม สามตัวสามแต้ม ไปต่อครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางหลักหน่วยล่าง บางครั้งก็หลายตัวบางครั้งก็น้อยตัวนะ ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน สี่หก สี่กับหก เบ่งปันสองตัวให้พิจารณา สี่กับหกนะ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้ ไม่นี่ก็เบ่งปันทานดับเหลือเด่นหลักร้อยนะดับเหลือเด่นหลักร้อย ก็อดีตผ่านนะท่านผู้ชม อดีตผ่าน แนวทางที่แล้วก็หลุดไปนะแนวทางที่แล้วหลุดไป แนวทางใหม่นี้ครับผมดาบศูนย์หนึ่งสี่เจ็ดเก้า เหลือเด่น สองสามห้าหกแปด เหลือเด่นสองสามห้าหกแปดนะ ต่อไป ครับผมใบนี้ ไม่นี้ก็เบ่งปันแนวทางของธนพัฒน์ เบ่งปันแนวทาง เด่นล่าง หนึ่งสามเบ่งปันหนึ่งแล้วก็สาม เบ่งปันหนึ่งสาม หนึ่งกับสาม ต่อไปครับผมใบนี้ ดับสิบบนบ้านนี้มีรัก เบ่งปันดับหนึ่ง เบ่งปันดับหนึ่งนะ ก็แนวทางที่แล้วดับเจ็ด แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันดับหนึ่ง ต่อไปครับผมใบนี้ ธนพัฒน์ สิบหน่วยล่างแบบสี่ตัว แปดเก้าสามสี่แปดเก้าสามสี่ สี่ตัวนะแบ่งปันสี่ตัว เดี๋ยวทันที่แล้วสามสี่แปดเก้า เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปันแปดเก้าสามสี่ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับแบ่งปันเน้นตรองจับคู่สองตัว ก็แบ่งปันสี่หกเจ็ดแปดเก้าหกเก้าแปด สี่ห้า ในท่านใหม่นี้ครับ เก้าศูนย์สองสี่จับคู่กับสามสี่ห้า เก้าสามเก้าสี่เก้าห้า ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าสองสามสองสี่สองห้าสี่สามสี่สี่สี่ห้า ต่อไปครับผมใบนี้ ธนพัฒน์แบ่งปันแนวทางสิบหน่วยล่าง สี่ห้าหกเจ็ดเก้า แนวทางที่แล้วแปดเก้าศูนย์หนึ่งสาม แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสี่ห้าหกเจ็ดเก้านะ ก็ ขอบคุณนะขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับผมใบนี้ ก็แบ่งปันแนวทางสิบหน่วยล่าง สองสามสี่ สองสามสี่ท่านผู้ชมสองสามสี่ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสองสามสี่ ต่อไปครับผมใบนี้ บ้านนี้มีรัก ดับเหลือเด่นหลักร้อย ดับเหลือเด่นหลักร้อย ก็แบ่งปัน ดับศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด เก้าเหลือเด่นที่สอง สาม ห้า หก แปดนะ ดับเหลือเด่นดับเหลือเด่น เมื่อนี้ครับร้อยสิบหน่วยแบบสองตัว หกสอง แบ่งปันหก และก็แบ่งปันสองนะ แบ่งปันหกแบ่งปันสอง แบ่งปันสองตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ ดับตัวเดียวล่าง ดับตัวเดียวล่าง ดับหนึ่งนะแบ่งปันดับหนึ่งตัวเดียว ดับตัวเดียวนะดับหนึ่งตัวเดียว แนวทางที่แล้วดับหกแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับหนึ่ง ต่อไปครับผมใบนี้ ร้อยสิบหน่วย ร้อยสิบหน่วยแบบสามตัว อดีตก็ผ่านยาวๆนะ อดีตก็ผ่านยาวๆนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับแปด สามเก้าศูนย์ แปดสามเก้าศูนย์เนาะ แปดสามเก้าศูนย์ แปดสามเก้าศูนย์ ในทันที่แล้วเก้าสี่ห้าหกนะเก้าสี่ห้าหก ในทันใหม่นี้ก็เบ่งปัน สามแปดเก้าศูนย์ ต่อไปครับผมใบนี้ บ้านนี้มีรัก เบ่งปันแนวทางดับ หลักร้อยตัวเดียว ดับแปดตัวเดียวนะ ดับตัวเดียวแปดดับแปดตัวเดียว ดับแปดตัวเดียวเนาะ แนวทางที่แล้วเบ่งปันดับเก้านะ แนวทางที่แล้วเบ่งปันดับเก้า ต่อไปครับผมใบนี้ครบสองตัวบน สิบล่าง ครบสองตัวบนและก็หลักสิบล่าง ครบสองตัว ครบสองตัวบนเก้าศูนย์หนึ่ง สองสามสี่ห้าหลักสิบล่าง ก็เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า เจ้านี้ก็แบ่งปันให้พิจารณาอีกหนึ่งมุม ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมนะ เป็นกำลัง เจอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ คอมเมนต์ด้วยนะท่านผู้ชม ไปต่อ ครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางสิบหน่วยสิบหน่วยบนหกตัว สองสูตรชูนสูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองชูนศูนย์สอง สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองชูนศูนย์สองนะ ศูนย์กับสอง ชูนศูนย์และก็ สองนะสูตรที่หนึ่ง กับสูตรที่สอง ต่อไปครับผมใบนี้ ดับเหลือเด่นหลักร้อยดับเหลือเด่นหลักร้อยนะ ก็แบ่งปานศูนย์สองห้าเก้า ดับหลักร้อยหนึ่งสามสี่หกเจ็ดแปด เหลือเด่นศูนย์สองห้าเก้าเนาะ ต่อไปครับผมใบนี้ บนรอก ก็แบ่งปันอดีตผ่านนะ อดีตสรุปแล้วผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับก็แบ่งปัน เด่นล่างสองห้า สองศูนย์สองสามสองสี่สองเก้า ห้าศูนย์ห้าเจ็ดห้าเก้า เด่นบนสองกับสาม สองศูนย์สองหนึ่งสองเจ็ดสองเก้าสามศูนย์สามเจ็ดสามเก้า ต่อไปครับผมใบนี้ พรายแก้ว วิ่งบน เจ็ดกับสอง วินสี่ห้าเจ็ดสอง ห้าเจ็ดสอง สี่เจ็ดสอง ห้าสี่สอง เจ็ดสอง สี่สอง สี่สาม สี่แปด สามแปด วิ่งล่างสี่กับสามนะ ท่านผู้ชม ต่อไปครับผมวันนี้มีรักแนวทางหลักสิบบน เบ่งปันศูนย์นะเบ่งปันศูนย์ อดีตก็ผ่านนะอดีตก็ผ่าน แนวทางที่แล้วก็แบ่งปันแปดตัวเดียว แบ่งปันแปดตัวเดียวนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ดับหลักร้อยบ้านนี้มีรัก แบ่งปันดับเจ็ดนะ อดีตผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับเจ็ดตัวเดียวดับตัวเดียวเจ็ดดับเจ็ดตัวเดียว ไปต่อครับผมใบนี้ดับเหลือเด่นหลักร้อยนะจากหลายแนวทาง แนวทางใหม่นี้ครับสองสามห้าแปด สองสามห้าแปดนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ดับเหลือเด่นหลักร้อยอีกหนึ่งชุด ดับมาแล้ว ศูนย์หนึ่งสามสี่หกเจ็ดแปด เหลือเด่นสองห้าเก้า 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 ต่อไปครับผมใบนี้หลักหน่วยสามสูตรนะ สูตรที่หนึ่งที่สองที่สาม ก็แบ่งปันชูน แปดเก้านะ ชูนแปดเก้านะ ชูนแปดเก้า ต่อไปครับผมใบนี้ สิบล่างสองตัวสองสูตร สูตรที่หนึ่งหนึ่งสองสูตรที่สองหนึ่งเก้า ชูนหนึ่งตัวเดียวชูนหนึ่ง สิบล่างนะชูนสิบล่าง หนึ่งเก้ากับหนึ่งสอง ต่อไปครับผมใบนี้เทพบรรลือ เน้นชุดบนนะ เน้นชุดบนเนาะก็แบ่งปัน ก็แบ่งปันหลายชุดนะชุดเน้นหกศูนย์ หกสอง หกสาม เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เดี๋ยวท่านสามตัวสองหกศูนย์ สามหกศูนย์ สองเก้าศูนย์ สามเก้าศูนย์ สามหกสอง สามเก้าสอง สองหกสอง สองเก้าสอง สามหกสาม สามเก้าสาม ต่อไปครับผมใบนี้ชุดเน้นสามตัว สองศูนย์หนึ่ง สามศูนย์หนึ่ง สองหกศูนย์ สามหกศูนย์ สองเก้าศูนย์ สามเก้าศูนย์ สองสองหนึ่ง สามสองหนึ่ง สองหกสอง สามหกสอง สองเก้าสอง สามเก้าสองนะ เทพบรรลือ ต่อไปครับผมใบนี้ เด่นบน เด่นบน ร้อยสิบหน่วย ห้าหกศูนย์นะ ห้าหกศูนย์ ห้าหกศูนย์ สามตัว ต่อไปครับผมใบนี้หลักสิบแบบสองตัวหลักสิบแบบสองตัวนะ ก็แบ่งปันสามสี่แบ่งปันสามแบ่งปันสี่นะ แบ่งปันสามแบ่งปันสี่ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันสามสี่ ต่อไปครับผมใบนี้อาทิตย์ สิบล่างแบบสี่ตัว สุดที่สอง ศูนย์หนึ่งสามสี่ ศูนย์หนึ่งสามสี่นะ ศูนย์หนึ่งสามสี่ ท่านผู้ชม ก็ท่านใดเข้ามาแล้วอย่าลืม เป็นกำลัง ใจกำลังเจอด้วยนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เบ่งปันแนวทางแต้มล่าง ห้าเจ็ดแปด เบ่งปันแต้มห้าแต้มเจ็ดแต้มแปดนะ เดี๋ยวทันทีแล้วแต้มศูนย์แต้มหนึ่งแต้มสี่ เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็เบ่งปันแต้มห้าแต้มเจ็ดแต้มแปด ต่อไปครับผมใบนี้ดับเหลือเด่น ดับเหลือเด่น หลักสิบนะอดีตที่แล้วผ่านแนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันดับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า เจ็ด เหลือเด่นสี่ หก แปด เก้าเหลือเด่นสี่ หก แปด เก้านะ ต่อไปครับผมใบนี้เด่นหลักร้อย ก็เบ่งปันสอง สาม แปด สอง สาม แปดนะ สอง สาม แปด ไปต่อครับผมใบนี้ ถ้าผู้ชมคลิปนี้ก็คงเพียงเท่านี้ เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม